Describing People E P five วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเล่ม Workbook กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม เลยค่ะ มาที่หน้า ยี่สิบสาม นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงคำศัพท์ adjective คำคุณศัพท์บอกรูปร่างด้านบนตามคุณครูนะคะ chubby ท้วม slim ผอมบาง tall สูง short เตี้ย ให้นักเรียนนำคำคุณศัพท์ทั้งสี่คำนี้มาเติมในช่องว่าง ให้ได้ความหมายที่สมบูรณ์ตามภาพนะคะ จากภาพจะมีเด็กอยู่สี่คน มีชื่อ Max นะคะ ชื่อ James ชื่อ Tom แล้วก็ Mark ข้อหนึ่ง Max very จุดจุด and จุดจุดนะคะ นักเรียนก็ไปดูที่ Max ค่ะ Max เป็นคนมีรูปร่างยังไงคะ เขาสูงแล้วก็ผอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะนำคำว่า tall แล้วก็ slim มาเติมนั่นเองนะคะ ได้ว่า Max very tall and slim Max เป็นคนที่สูงแล้วก็ผอมมากนะคะ ถ้านักเรียนจะบรรยายรูปร่างมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ย นักเรียนจะใช้ and เชื่อม และคำว่า very เนี่ยใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ James quite จุดจุดจุด and จุดจุดนะคะ คนชื่อ James เนี่ยเขาใช้คำว่า quite คำว่า quite แปลว่าอะไรคะ ค่อนข้างนะคะ ดูที่รูปร่างค่ะ James มีรูปร่างอย่างไรคะ เขาก็ไม่อ้วนนะ ก็แสดงว่ายังสลิมอยู่ แล้วก็ไม่เตี้ยมาก ก็แสดงว่าค่อนข้างอะไรคะ สูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเติมคำว่า tall กับ slim เหมือนกันค่ะ แต่เนื่องจากมีคำว่า quite ขยายนะคะ เป็น James quite tall and slim เจมส์เนี่ยค่อนข้างสูงและผอม ค่อนข้างเนี่ยยังไม่ถึงกับมากนะคะ ต่อไปข้อสาม คนชื่อทอมนะคะ อ่าดูจากรูปนะคะ ทอมนี่ค่อนข้างจะยังไงคะ ค่อนข้างจะเตี้ยแล้วก็ค่อนข้าง chubby ด้วย ท้วมอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเติมคำว่า short กับ chubby นะคะ เป็น Tom's quite short and chubby ทอมค่อนข้างเตี้ยและท้วมนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายค่ะ Mark มาร์กเนี่ยเป็นคนที่เตี้ยที่สุดเลย แล้วก็อ้วนนะคะ เสื้อที่ปลีกลอยขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเติมคำว่า short กับ chubby เหมือนกันนะคะ แต่เขาใช้คำว่า very ในการขยายได้ว่า Mark's very short and chubby Mark เนี่ยเตี้ยแล้วก็ท้วมมากนะคะ very มากนั่นเองนะคะ นักเรียนเติมตามนี้นะคะ ต่อมาเราไปดูกันที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ หน้า ยี่สิบสี่ เห็นแบบนี้รู้เลยว่านักเรียนจะต้องหาคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ เติมลงไปในช่องว่างด้านล่างนะคะ มีอยู่ สิบห้า ข้อแสดงว่ามี สิบห้า คำ คำศัพท์เหล่านั้นนะคะ คุณครูได้รวบรวมไว้ให้ จะเป็นคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่นั้นจะเป็นคำศัพท์ที่พูดถึง สีผม สีตา ทรงผมนะคะ แล้วก็รูปร่างรวมกันได้แล้ว สิบห้า คำศัพท์พอดีนะคะ นักเรียนจะเรียงคำศัพท์อย่างไรก็ได้นะคะ แต่ต้องครบทั้ง สิบห้า คำ เขียนลงไปนะคะ ในแต่ละข้อให้ครบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นหรือว่าตีกรอบนะคะ ให้ให้เรียบร้อยนะคะ ล้อมรอบคำศัพท์นั้นที่ซ่อนอยู่นะคะ มันจะเป็นแนวตรงแนวเฉียงบ้างนะคะ นักเรียนก็หาให้ครบ อันนี้คุณครูไม่เฉลยนะคะ นักเรียนสามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะ ต่อมานะคะ หน้าต่อมาข้อ B เรามาดูที่ข้อ B นะคะ อันนี้ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ คำที่สะกดถูกต้อง ในแต่ละข้อจะมีคำสะกดผิดอยู่สอง สะกดถูกต้องอยู่แค่หนึ่ง ฉะนั้นให้เรียนขีดเครื่องหมายถูก หน้าคำที่สะกดได้ถูกต้อง เช่นข้อหนึ่งนะคะ สีม่วง มีอยู่สามคำ คำไหนคือคำที่สะกดถูกต้องคะ นักเรียน อ่า คำว่า curry ในตัวที่สามนั่นเอง นักเรียนก็ติ๊กถูกไปลักษณะเช่นนี้นะคะ อีกสี่ข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ C ใหญ่นะคะ ข้อนี้คุณครูห่วงมากเลย ข้อ C ใหญ่เนี่ย มันมีคำที่สะกดผิดอยู่ คือมีการสลับตัวอักษรแปลกๆอยู่เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเขียนใหม่ทั้งประโยค โดยเขียนสะกดให้ถูกต้องทุกตัว ตัวไหนสะกดถูกแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อหนึ่ง นักเรียนเห็นไหมว่า she มันสะกดถูกแล้ว นอกนั้นสะกดผิดหมดเลย อ่า แล้วก็มีคำว่า and ที่ดูเหมือนจะสะกดถูกต้องนะคะ ก็จะมีคำว่า she กับคำว่า and นอกนั้นคือสลับตัวอักษรกันมั่วซั่วเลยนะคะ แต่นักเรียนจะต้องรู้ว่ามันมาจากรูปโครงสร้างประโยคที่ว่าประธานตามด้วยทรงผม ตามด้วยสีผมและสีตา เป็นแบบนี้ทุกข้อนะคะอ่าเพื่อให้นักเรียนเดาคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น คำไหนที่จำไม่ได้ นักเรียนก็เปิดในหนังสือได้มีข้อมูลในหนังสือนะคะ หรือว่าจะดูคลิปครูย้อนหลังก็ได้นะคะ เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะ เพราะนั้นประโยคที่ถูกต้องทั้งหมดจะเขียนได้ว่า She's got long blonde hair and blue eyes เห็นไหมคะ ตั้งแต่คำว่า got ไปเนี่ย มันมีการสลับที่กันเห็นไหมคะ T O G นะเป็น G O T got นะคะ N G O L มาจากคำว่า long ที่แปลว่ายาวนะคะ B L O N E B เนี่ย มันคือคำว่า blonde blonde เห็นไหมคะ blonde hair อ่า blonde hair and นี่ถูกแล้วนะคะ ตามด้วยคำว่า blue L E U B ก็คือ B L U E blue แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า eye star เห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ไปหมดทุกข้อนะคะ ข้อหนึ่งจึงได้ว่า she's got long blonde hair and blue eyes หล่อนมีผมแปลผมกันค่ะ ผมสีบลอนด์ยาวและตาสีฟ้า อย่าลืมเครื่องหมายคอมมาลูกน้ำด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด ต่อไปครูจะให้ตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ก็คือข้อสองนะคะ ข้อสองได้ว่า he's got short brown hair and green eyes นะคะนักเรียนดู he's เนี่ยถูกแล้วนะ เหมือนเดิมมันจะมีคำว่า he's กับ and เนี่ยที่ถูกแล้ว นอกนั้นผิดหมดเลยนะคะ G T O ก็คือ got นั่นเอง มันจะเป็นโครงสร้างนี้ไปทุกข้อนะคะ ต่อไป R T O S H ก็คือคำว่า short สั้น N O W R N O W B R ก็คือคำว่า brown นะคะ ตามด้วยคำว่า hair ผม and เชื่อม and และนะคะ แล้วก็สีค่ะ สีตา N R W E G ก็คือ green แล้วก็ตามด้วย eye star นั่นเองนะคะ อีกสองข้อนักเรียนคิดว่าพอจะทำได้ไหมคะให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปส่งรูปภาพนะคะมาในไลน์กลุ่มภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ